นี่ครับ วันนี้เข้าสวนผลไม้ซะหน่อย หลายอย่าง ปลูกหลายอย่าง ต้นกล้วย ต้นฝรั่งกิมจูอยู่ฝั่งโน้นครับ สวนฝรั่งกิมจู เดี๋ยวพาไปดู วันนี้เอาบรรยากาศสวยๆมาให้ดูก่อน ระบบน้ำเราไม่ต้องใช้ไฟนะครับ เราประหยัดเราไม่ต้องจ่ายค่าไฟไม่จ่ายอะไรครับ ก็ถือว่าหนึ่งแผงน้ำถือว่าแรงพอสมควร ใช้ได้ครับ กับกิมจู หน่อไม้กิมซุง นี่ฝรั่งกิมจู แล้วก็มีไผ่หวาน ไผ่หวานช่อแฮกำลังลงครับสามต้น สวยๆกำลังขึ้นนะครับไม่ตายนะครับรอดตาย ก็เป็นป่ายาง แล้วก็มีต้นยางนานะครับปลูกไว้อันนี้ต้นประดู่ บรรยากาศครับบรรยากาศดีๆ กับทิวภูเขา ล้อมรอบด้วยภูเขาสวยงามครับ น้ำมีใช้ตลอดนะครับน้ำไม่มีแห้งครับ มีใช้ตลอด ถือว่าอุดมสมบูรณ์พอสมควรนะครับ ยโสธร เดี๋ยวพาไปชมฝรั่งกิมจูครับ สวนนู้น มาครับเรามาชมกันต่อ นี่ครับเตาเผาถ่านใช้เองในครัวเรือนครับ ไม่ต้องซื้อถ่านเขาเพียงแต่ว่าเรามีไม้เผาครับ วันละหนึ่งกระสอบ กว่าๆกระสอบครึ่ง นี่ครับสวนฝรั่งกิมจู ไม่เยอะครับไม่ถึงร้อย พอเหลือจากกินเราก็ขาย ไม่ต้องไปซื้อเขา ครับพาไปชมนะครับ อันนี้ก็ใช้ระบบน้ำโซลาร์เซลล์ครับ ใช้ระบบน้ำโซลาร์เซลล์ในการดึงน้ำขึ้นมาลด นะครับ ฝรั่ง กิมจู ครับ ฝั่งนี้จะต้นใหญ่สองปีกว่า เกือบสามปีครับ กำลังออกผลผลิตกำลังเขียวครับฝั่งนู้นต้นเล็กนี่ก็ประมาณ ปีครึ่งถึงสองปีครับสองปีประมาณนั้นแหละปีครึ่งถึงสองปี ใช้น้ำครับระบบโซลาร์เซลล์ประหยัด ไม่ต้องไปเสียค่าไฟ ครับ พาให้ชมครับบรรยากาศนี่ครับกล้วยหอมทอง กล้วยหอมทอง กล้วยน้ำว้าเราก็มีครับกล้วยหอมทองกล้วยน้ำว้า เราปลูกไว้กินเองครับจะได้ไม่ต้องไปซื้อเขา ซื้อเขาก็ค่อนข้างแพงครับกล้วยหนึ่งหวีหนึ่งก็ ตกสามสิบกว่าบาทแล้วครับ ครับ กล้วยน้ำว้า เครือใหญ่ๆหวีใหญ่ๆลูกใหญ่ๆเลยครับนี่ครับ อันนี้ครับระบบน้ำ ของเรา ที่เราดึงขึ้นมานะครับ นี่อันนี้แค่หางมันนะครับถ้าไปอยู่ข้างหน้าฝายฝั่งนู้นก็จะเยอะหน่อย นู่นครับน้ำฝั่งนู้นก็จะเยอะหน่อย ขยายปั๊บนะครับ อันนี้แค่หางมันก็ถือว่าผ่านแล้วนะครับ พอได้ใช้ตลอด ปีครับ สามารถสามารถพูดเปิดอะไรปลูกพืชผลทางเกษตรได้เลย ครับนี่หนึ่งแผงครับ กับไดโซลาร์เซลล์ครับหนึ่งตัวใช้สำหรับโซลาร์เซลล์ ไม้โคง สามร้อยห้าสิบวัตต์ แผงนี้สี่ร้อยห้าสิบวัตต์ครับ สี่ร้อยห้าสิบวัตต์ นี่ครับใช้ได้ดีแดดรับแดด ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ครับประหยัดดีไม่ต้อง ค่าใช้จ่ายอะไรเยอะแยะครับ นี่ครับเอาแค่นี้ก่อนนะครับพาชมบรรยากาศ สวยๆครับ อันนี้หางนะครับหางหาง น้ำ ถ้าอยู่หน้าฝายก็จะอยู่ตรงนู้นครับ พาชมบรรยากาศสวยๆครับ ครับแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ